สวัสดีครับ เอฟ ซี เจอกันกับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี โรตารี่แต่ง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบระหว่างแปลงที่ผมแต่งโรตารี่ กับแปลงที่ผมไม่ได้แต่ง แปลงนี้ผมแต่ง ส่วนแปลงอีกแปลงหนึ่งผมไม่ได้แต่งครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมดู อันนี้ แปลงที่ผมแต่งเรียบร้อย อ่าแต่งโรตารี่เรียบร้อย มองไปเนี่ย ร่องสกีจะไม่มีเลยนะร่องสกีหรือว่าคูสกีเนี่ยจะไม่มีเลย ดูความสวยงามครับ เนียนกิ๊บ เดี๋ยวจะพาไปดูแปลงนั้น เปรียบเทียบให้ดูเลยระหว่าง แต่งกับไม่แต่งมันเป็นอย่างไรเพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่ๆทุกคน ที่เป็นมือใหม่ฮะ แปลงนี้ ไม่ได้แต่ง ตรงขอบเนี้ย ขอบที่ผมเก็บงานเนี่ยผมแต่งเรียบร้อยเห็นไหม เนียนกิ๊บ แต่ว่าช่วงแถวช่วงกลางนะผมยังไม่ได้แต่งนะ ดูดิ เรามองไปเฉยๆเนี่ยแล้วก็เห็นแล้วเนี่ย อันนี้มันเป็นร่องของสกีนะหนึ่งสองสามเนี่ยเต็มสวนเลยเห็นไหม เป็นลายเป็น โอ้เหมือนกับทางอะเพื่อนๆดูดิ มีแต่ร่องสกีทั้งนั้นเนี่ย แม่ นี่แหละทำไมเขาถึงแต่งสกี แล้วก็ทำไมเขาถึง แต่งตัวรูปนะหรือใส่ปีกนั่นเองนะ แต่งในที่นี้หมายถึงยังไงนะครับ แต่งในที่นี้หมายถึงการถอดสกี การที่เราไม่ได้ถอดสกี นะมันก็จะเป็นร่องแบบนี้ เป็นร่องปุ๊บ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 แบบนี้ แต่ว่าอันนี้ปั่นรอบแรกนะ ร่องสกีมันจะลึกหน่อย ถ้าปั่นรอบสองเนี่ยร่องสกีมันจะน้อยแทบจะไม่มีเลยสำหรับการใส่สกีแล้วก็ใส่ช่อง ดันดันสกีขึ้นบนสุดอะเอาง่ายๆขึ้นรูสุดอะ ปั่นรอบแรกจะมี มีร่องรอบสองร่องสกีมันจะจางลงนะ แต่อันเนี้ยปั่นรอบเดียวก็จะเป็นร่องชัดเจนเลย เออ เดี๋ยวผมพาไปดูโรตารี่นะมันแต่งถอดออกยังไง ถอดข้างไหนบ้าง ส่วนตัวนั้นเนี่ย ผมถอด สกีออกเรียบร้อย แล้วก็ทำตัวรูปช่วยนิดนึง เออรูป รูปยังดี ตัวนี้ แปลงนี้ ถอดสกีออกแล้วก็ทำตัวรูปใส่ เนียนกิ๊บ ร่องสกีเนี่ยไม่มีเลย โอ้โห สุดยอด สุดจัด สุดยอดอีหลี แน่นอนเลยดะ เนี่ยฮะนี่คือข้อแตกต่างระหว่างใส่สกีกับไม่ใส่สกี อ่า สกีของเราเนี่ย เราถอดฝั่งไหนบ้างนะครับฝั่งขวา เราถอดออกเลยนะให้เหลือฝั่งซ้ายไว้ ฝั่งซ้ายเนี่ยถอดออกไม่ได้เด้อ ถ้าถอดฝั่งซ้ายออกเนี่ย ดินมันจะมาเสียดสีตัวนี้ ฝาครอบ ฝาครอบโซ่ของเราเนี่ยมันจะทำให้ฝาครอบโซ่ของเราทะลุเร็ว เหล็กที่ทำอ่าเขามันมันเป็นเหล็กรอง กันฝาครอบโซ่อีกทีเนี่ย มันก็จะเสียดสีและก็สึกหรอเร็วมากถ้าหากเราไม่ใส่สกี ฝั่งนี้สำคัญมากนะครับ สกีห้ามถอดแต่ว่าให้เราเลื่อนขึ้นไปจนสุด เนี่ยใส่รูสุดเลย ใส่รูล่างสุดเพื่อที่จะขยับสกีขึ้นจนสุด ฝั่งนั้น ให้เราถอดออก แล้วก็ทำการติดปีกรูปครับ ปีกรูปบางคนใช้เหล็กทำ ทำปีกรูปแต่ผมใช้ บางโคนสิบล้อซึ่งมีขนาดความหนาประมาณสิบสองเซน ให้สิบสองมิล ยิ่งหนายิ่งดีเพราะว่ามันจะได้ไม่อันเนี้ยมันจะได้ไม่ขาดเร็วเนาะ เนี่ยก็จะทำประมาณนี้ ทำปีกเชื่อมอันนี้ผมเชื่อมเชื่อมตรงนี้นะผมเอาเหล็ก เหล็กรางน้ำมา เชื่อมจุดนี้เวลาเราจะถอดออกหรือเราจะแต่งอะไรก็แล้วแต่เราสามารถเจียออกได้ครับเก็บงานง่าย เจียออกถอดออกได้ครับ ส่วนฝั่งนี้เอ้ยอันนี้ผมขันน็อตยึดนะฝั่งนี้ผมก็จะทำเป็นเหล็ก ผมเอาเหล็กแบนมา เหล็กแบนห่วยกล้องคือบ่เห็นวะ อ่าเนี่ยเหล็กแบนเพื่อที่จะให้หน้าสัมผัสนะครับมันแนบสนิทกันนะมันจะได้แบบแนบสนิทเลยถ้าเอาแหวนมาลองเฉยๆเนี่ย มันจะ มันจะทำให้ ยางฝั่งตรงกลาง มันไม่แนบสนิทนะ มันจะมีช่องว่างได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเหล็ก เอาเหล็กอ่า เหล็กแบนมาล็อกเลยทีนี้แนบสนิททุกจุดตั้งแต่หัวจดเท้าครับแนบสนิทเลย ส่วนตัวนี้ ถามว่าในอนาคตมันจะมีการเสียดสีไหมมีแน่นอนครับตรงนี้ ฝาครอบโซ่เราก็หมั่นดูแลเอาหรือถ้าหากใครอยากให้แบบใช้นานๆนะครับ เราก็ทำเป็นตัวสกีตัวเล็กๆเนี่ยทำเป็นเหมือนกับฝาครอบตัวนี้เลยเสริมเข้าไปอีกหนึ่งตัวเพื่อเพิ่มความหนานะครับแล้วเป็นเกราะป้องกันอีกข้างหนึ่ง เพื่อที่จะเป็นเกราะป้องกันไอตัวฝาครอบตัวนี้นะฝาครอบหัวลูกปืนตัวนี้เนี่ยเออ ข้อข้อดีก็จะเนียนแบบนี้นะครับ ส่วนข้อเสีย ไอ้ตัวนี้แหละ ดินมันจะมาเสียดสีกับตรงนี้ หัว หัวเบ้าลูกปืนเนี่ย แล้วก็ฝาครอบเบ้าลูกปืนเนี่ย ตัวนี้ตัวใต้เนี่ย ก็จะเสียดสี เสียดสีเร็วก็ทำให้มีการสึกหรอเร็วนะไอ้ฝาครอบตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าหากใครไม่อยากให้แบบ มันสึกหรอเร็วๆ เราก็ไป เอาเหล็กนะครับ มาเชื่อมเสริมก็ได้นะ เอาเป็นเหล็กแบบ อ่ายังไงดีล่ะ เอาเหล็กเส้นนะครับ เอาเหล็กเส้นมาเสริมโค้งเข้ามาเนี่ย เสริมใส่ตรงสันตรงนี้นะ เหล็กเส้นเสริมเข้าไป ส่วนไอ้ตัวครอบตรงนี้ ไปหาเหล็กแบนมา แล้วก็ตัดให้มันโค้งนะครับ ตัดให้มันโค้งสโลม ใส่เข้าไป หรือใคร มีอันนี้อีกอันหนึ่งก็เอามาประกบเข้าเลยนะครับ ประกบเชื่อมใส่กันเลยก็ได้ แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ส่วนในตัวนี้ ตัว ไอ้ฟันตัวนี้เนี่ย ให้เราใส่เหมือนเดิมนะ มันจะมีน็อตล็อกสองตัวอยู่ตรงท้าย มันจะมีเหมือนกับข้างนี้นะ มันจะมีอยู่ข้างนี้ ก็จะมีประมาณนี้ครับโรตารี่แต่งของเรา รุ่น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม เอฟ ครับ ปั่นเนียนก็แนะนำกันไปเนาะเผื่อ เอฟ ซี อยากเอาไปลองนะครับสำหรับการตั้งก็ ฝั่งซ้าย จะต่ำกว่าฝั่งขวานิดนึงนะครับ มีประมาณนี้หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย อ่าแล้วไอ้ตัวนี้เนี่ยก็เสริมเหล็กเข้าไปนะ เวลาเราดันเนี่ย มันจะมาติดติดเหล็กตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันเนี่ย เวลาเราดันถอยหลังดัน ปึ๊บ ดันพวกดันตมนะ ดันดินแบบนี้ เอาฝากระโปรงอันนี้ดันเนี่ยไม่แนะนำนะ แต่ถ้าหากเป็นดินโคลนแบบเราไปปั่นนา มันมีน้ำเนี่ย นาน้ำ <coughs> ปั่นไปแล้วมันนะเนี่ย เราสามารถเอาไอ้ตัวฝาท้ายเนี่ย ดันได้ครับ แล้วก็เชื่อมเหล็กใส่เข้าไปรองไว้นิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้ฝาครอบ มันไปโดน อ่า มันไปโดนใบ จอบหมุนนะ หรือฟันจอบหมุนนั่นเองนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย เดี๋ยวไปปั่นอีกแปลงหนึ่งก่อนครับ สวัสดีครับ